สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาติดเครื่องดำน้ำกันต่อค่ะ ตอนที่ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด นะคะ ของซีซั่นสอง หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ เนื้อหาสาระสำคัญของตอนที่ สิบหก ก็คือว่าตอนเนี้ยทั่วทั้งเมืองหลวงก็รู้แล้วนะคะว่าเจ้าชายคือองค์ที่สามเนี่ยหลี่เฉิงผิงแล้วก็ฟ่านซือเจ๋อนั้น ซึ่งปกติแล้วทั้งคู่นั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ก็เป็นเจ้าของหอเป่าเยี่ยร่วมกันด้วยชายหนุ่มนะคะ ชั้นสูงในเมืองหลวงเนี่ยก็มักจะไปที่นั่นเพื่อไปแบบเอ่อรับความสนุกสนานแล้วก็การบริการค่ะ ทีนี้หลังจากการตายนะคะที่เกิดขึ้นมีคดีฆาตกรรมมากมายในหอเป่าเยี่ยเนี่ยฟ่านเสียนนั้นนะคะก็ได้ปิดไอ้หอเป่าเยี่ยไปแล้วค่ะ ทีนี้เหล่าคุณชายเหล่านั้นก็มีความโกรธด้วยนะคะ ทีนี้หลังจากที่มีการสอบสวนหลายครั้งแล้วเนี่ยท่านไล่หมิงเฉิงเอง ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบของของกรมอัยการผู้ตรวจการนครหลวงนะคะก็ยืนยันว่าผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์การเสียชีวิต คือองค์ชายรองคือเหตุการณ์ฆาตกรรมอะค่ะก็คือองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนะคะจักรพรรดิชิงก็เลยลงโทษให้กับองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนั้นถูกกักบริเวณเป็นเวลาครึ่งปีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลี่เฉิงเจ๋อนั้นก็ยังคงจงใจค่ะที่จะยังคงนะคะให้เรื่องราวของหอเป่าเยี่ยนั้นสร้างความยุ่งเหยิงให้กับฟ่านเสียนทีหลังจากที่ฟ่านเสียนนั้นนะคะ เข้าไปดูแลไอ้หอเป่าเยี่ยในตอนเนี้ยเขาก็ได้ดำเนินการแก้ไขอย่างครอบคลุมเลย ไม่ว่าจะเป็นการเผาสัญญาการค้าประเวณีของบรรดาผู้หญิงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังให้พวกเขานั้นสามารถที่จะต่อไปนี้หอเป่าเย่นั้นแสดงแค่ศิลปะไม่ต้องขายร่างกายของเด็กผู้หญิงแล้วนะคะ ผู้หญิงทุกคนสามารถจะเลือกได้ตามความสมัครใจว่าจะอยู่หรือจะออกไปจากหอเป่าเย่ค่ะ ซึ่งผลสรุปก็คือนะคะ เหล่าบรรดาหญิงสาวเต็มใจที่จะอยู่ในหอเป่าเย่ต่อไป ทีนี้ก็มีคุณชายนะคะ พากันมาค่ะ มากับลูกน้องก็ไล่ล่าแล้วก็สกัดกั้นฟ่านเสียนนะคะ บังคับให้ฟ่านเสียนนั้นคืนหอเป่าเย่มาให้กับให้กับแบบให้มันเป็นบริการเหมือนเดิมให้มีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้องค์ชายสามหลี่เฉิงผิงนั้นเป็นผู้ดูแลค่ะ พวกเขาก็ยังได้พูดจาด่าทอแล้วก็หยาบคายกับฟ่านเสียน แล้วก็หาเรื่องต่อสู้กับฟ่านเสียนอย่างรุนแรงนะคะ แต่ว่าฉากนี้ฟ่านเสียนของพวกเราก็เท่ๆเลยค่ะ สามารถจัดการให้ไอ้กลุ่มคุณชายทั้งหลายเนี่ยเงิบไปทั้งขบวนนะคะ ก่อนที่เติ้งจื่อยั่วนั้นจะนำคนของสำนักตรวจสอบหน่วยหนึ่งเข้ามาเก็บกวาดค่ะซึ่งในฉากนี้นะคะ เออบรรยายนิดเดียวนิดเดียวไม่สปอยเยอะ <laughs> ในฉากนี้เราจะสังเกตว่าวิธีการต่อสู้ของฟ้านเสียนในเรื่องนี้จะใช้มุมกล้องแทนนะคะ ไม่ได้ใช้ ซี จี แต่อย่างใด แต่ว่าก็เป็นการแบบ เออแบบฉายมุมกล้องผ่านไปผ่านมานะคะ แต่ก็ถือได้ว่าก็เก็บช็อตที่เป็นความเท่ๆของฟ้านเสียนเอาไว้นะคะ ถามว่าฟ้านเสียนได้กระโดดอะไรไหมไม่เลย เขายืนอยู่แค่บนหลังม้าเท่านั้นเองนะคะอ่ะมาต่อค่ะ ทีนี้ฟ้านเสียนของพวกเรานั้นก็เดาว่าไอ้ชายหนุ่มเหล่านี้ต้องถูกนะคะองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนั้นหลอกล่อมาปลุกปั่นมาแน่ๆเลย เพราะว่าหลี่เฉิงเจ๋อนั้นต้องการจะใช้สิ่งนี้เพื่อมากระตุ้นความขัดแย้งระหว่างฟ้านเสียนกับองค์ชายสามหลี่เฉิงผิงนั่นเองค่ะ คุณชายเหล่านี้เนี่ยถูกเลี้ยงดูมาตามใจจนแทบจะเสียผู้เสียคนไปหมดแล้วนะคะเติ้งจื่อยั่วเจ้าเดิมของพวกเราค่ะ เขาก็กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะจัดการกับกลุ่มพวกคุณชายเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นลูกของผู้ลากมากดีทั้งนั้นเลยขุนนางค่ะ แต่ว่าฟ้านเสียนนั้นก็สั่งให้จับให้หมดเลย คุมตัวไปทั้งหมดนะคะ เมื่อหลี่เฉิงเจ๋อได้ยินเรื่องนี้เข้าค่ะ เขาก็ยังคงต้องการเติมเชื้อไฟลงไปในกองไฟ แล้วก็จะผลักดันให้ฟ้านเสียนนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้า คายไม่ออกสิ้นหวังสุดๆแต่ตอนนี้ค่ะ ตัวเขาเองนั้นก็ถูกกักตัวอยู่ ไม่สามารถจะออกไปไหนได้เลยนะคะ เขาจึงต้องส่งเซียปี้อันนั้นไปตามเย่หลิงเอ๋อมาพบเขาหน่อยค่ะ จากนั้นก็เป็นฉากเก๋ๆขององค์ชายรองนะคะ องค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนั้นรอเย่หลิงเอ๋ออยู่บนหลังคาแล้วก็บอกความลับทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาให้กับเย่หลิงเอ๋อฟังค่ะเดิมทีนั้นหลี่เฉิงเจ๋อไม่ต้องการจะเป็นศัตรูกับฟ้านเสียนเลย แต่เป็นเพราะองค์จักรพรรดิชิงนี่แหละที่บังคับเขาให้เดินทางมาถึงจุดที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ จักรพรรดิชิงนั้นมองว่าเขาเป็นหินลับมีดสำหรับรัชทายาทหลี่เฉิงเฉียน ไม่เพียงแต่มอบตำหนักมอบคฤหาสน์ให้เขานอกพระราชวังเท่านั้น แต่ยังทำให้เขานั้นได้ผูกมิตรกับเจ้าหน้าที่ขุนนางทั้งฝ่ายบุญและบูหลายร้อยคนแล้วก็ยังเปิดโอกาสทำให้อำนาจของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เย่หลิงเอ๋อตกใจแล้วก็ตะลึงกับเรื่องที่ได้ยิน หลี่เฉิงเจ๋อนั้นขอให้เย่หลิงเอ๋อนั้นช่วยหน่อย ช่วยส่งดีกาถึงจักรพรรดิชิงให้เขาหน่อย เขาต้องการจะแนะนำให้ฟ้านเสียนนั้นขึ้นเป็นผู้ตรวจสอบสำหรับการสอบทางวิทยาศาสตร์ในฤดูใบไม้ผลิที่จะถึงนี้ การสอบคัดเลือกผู้มีความรู้ความสามารถถูกจัดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิเจ้าหน้าที่ขุนนางฝ่ายบุญและก็บูจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะสามารถนำคนของตนเองนั้นสอบให้ผ่านให้ได้ หลี่เฉิงเจ๋อต้องการใช้โอกาสนี้แหละกล่าวหาฟ้านเสียนว่าทุจริตโกงการสอบเพื่อผลประโยชน์เข้าตัวเอง จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ฟ้านเสียนนั่งบนรถม้าต่อกำลังจะกลับบ้าน แต่แล้วด้วยฟ้านเสียนก็กังวลว่าเหล่าบรรดาพ่อแม่ของไอ้นายน้อยหนุ่มๆเหล่านั้นจะต้องไปฟ้องร้องต่อจักรพรรดิชิงแน่ๆ ดังนั้นเขาก็จึงเปลี่ยนใจอ่ะยังไม่กลับบ้าน บอกหวังชีเนียนว่าไปหาพระสนมอีกุยเพื่อจะขอความช่วยเหลือก่อน เมื่อพระสนมอีกุยรู้ว่าหลี่เฉิงผิงนั้นแอบเปิดซอง นางก็ทุบตีเขาโดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆ ด้วยความเจ็บปวด หลังจากที่บ่นไม่รู้จบนะคะ บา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 ของพระสนมอีกุยแล้ว ฟ้านเสียนนั้นก็ยืนขึ้น เพื่อทำการออกออกหน้าแทนนะคะ ออกหน้าแทนองค์ชายสาม ขอร้องให้กับหลี่เฉิงผิง แล้วก็บอกกับพระสนมอีกุยอย่างชัดเจน ถึงสิ่งนี้แหละมันเป็นแผนขององค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อทำเอาไว้ให้ จากนั้นพระสนมนะคะอีกุยก็จึงรู้ว่าหลี่เฉิงเจ๋อนั้นใช้หอเป่าเย่เพื่อใส่ร้ายฟ้านซือเจ๋อแล้วก็หลี่เฉิงผิง ฟ้านเสียนก็เลยสั่งสอนให้คำแนะนำหลี่เฉิงผิงว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือความกังวลว่าบิดาของไอ้พวกนายน้อยเหล่านั้นจะที่โดนทุบตีไปนะคะจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการตรวจสอบ ฟ้านเสียนก็จึงบอกให้หลี่เฉิงผิงนั้นเก็บซ่อนตัวเงียบๆอยู่แต่ในพระราชวังความคิดของฟ้านเสียนทุกอย่างนะคะเป็นสิ่งที่เฉินผิงผิงเองก็คิดเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นฉากในช่วงนี้ก็จะมีการตัดภาพกลับไปกลับมาประมาณว่าคิดเหมือนกันเลยรู้เท่าทันกันหมดนะคะตอนนี้เฉินผิงผิงเองนั้นเขาก็มาเข้าเฝ้าจักรพรรดิชิงเช่นกันซึ่งจักรพรรดิชิงนั้นก็กำลังบดเอ่อเรียกได้ว่าบดดินประสิวค่ะซึ่งทำให้เฉินผิงผิงก็ค่อยๆถอยรถเข็นของตนเองออกให้ห่างมาจากจักรพรรดิชิงทีละน้อยทีละน้อยนะคะฉากนี้ก็ขำดีค่ะฉากในละครตัดสลับไปมานะคะในการสนทนานะคะเฉิงผิงผิงนั้นก็หัวเราะด้วยรอยยิ้มแล้วก็ยังได้เอ่ยถึงว่าเอออาจจะเป็นไปได้นะที่ตระกูลเย่แล้วก็องค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนั้นจะจับมือกันดังนั้นจึงร่วมกันนะคะแนะนำฟ้านเสียนนั้นให้ขึ้นเป็นผู้ตรวจสอบฉุนเหวยค่ะนี่จังหวะดีงามมากเลยนะคะโหกงกงก็นำดีกาเข้ามาพอดีเมื่อจักรพรรดิชิงได้รับดีกาแล้วเขาก็ได้ถามเฉินผิงผิงสำหรับความคิดเห็นของเขาก่อนค่ะเฉินผิงผิงนั้นรู้ถึงความสำคัญของการสอบไอ้ฉุนเหวยเนี่ยแหละนะคะแต่เขาก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือแบบว่าเฉินผิงผิงนั้นนะคะคือจะจะตัดสินใจว่าจะให้แต่งตั้งหรือไม่แต่งตั้งฟ้านเสียนเนี่ยก็ให้แล้วแต่จักรพรรดิชิ่งเลยค่ะก็คือเฉินผิงผิงของพวกเราอยู่เป็นนะคะเขารู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรต่อหน้าจักรพรรดิชิ่งเขาก็เลยบอกว่าเออเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้อง say yes หรือ say okay อะไรนะคะให้จักรพรรดิชิ่งตัดสินใจไปเลยทางด้านจักรพรรดิชิ่งค่ะก็ทำการทดลองกับระเบิดอยู่นะคะแล้วก็จบลงด้วยการระเบิดใส่หน้าเขาดำปิดปีจริงๆค่ะเฉินพิงพิงก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะนะคะนับตั้งแต่การเสียชีวิตของเย่ชิงเหมยเนี่ยจักรพรรดิชิงเองก็เริ่มพัฒนาชุดเกราะแล้วก็วัตถุระเบิดค่ะที่ไม่สามารถจะแบบทำลายทำลายได้คือจะให้ตัวเองอ่ะมีความแข็งแกร่งนั่นเองนะคะเพราะว่าเพราะว่าในใจของจักรพรรดิชิงเนี่ยเขาจดจำเหตุการณ์ในตอนที่เย่ชิงเหมยนั้นสังหารองค์ชายรองด้วยปืนไรเฟิลนะคะในอดีตนะคะเพื่อช่วยให้เขานั้นได้ขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จเพราะฉะนั้นโอ้โหค่ะจักรพรรดิชิงเห็นเห็นถึงความแข็งแกร่งของไรเฟิลแล้วเขาก็เลยพัฒนาบ้างนะคะส่วนทางด้านฟ้านเสียนนั้นทันทีที่ฟ้านเสียนกำลังจะออกจากพระราชวังท่านขันทีโหนั้นก็มาส่งข้อความหาเขาประมาณว่าโอ้ท่านกำลังจะได้ขึ้นเป็นแบบผู้ตรวจสอบเลยนะของการสอบไอ้ฉุนเหวยเนี่ยแหละที่กำลังจะถึงนะคะทีนี้ฟ้านเสียนก็กลับมาที่บ้านค่ะก็มาเจอนะคะทางด้านฟ้านรัวๆซึ่งก็รอที่จะศึกษาทักษะทางการแพทย์กับฟ้านเสียนนะคะเราจะเห็นได้ถึงความอัจฉริยะของฟ้านรัวๆค่ะ มีความกล้าหาญแล้วก็แบบทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เชี่ยวชาญการผ่าตัดแล้วก็การเย็บแผลอย่างรวดเร็ว นางเรียนรู้ได้รวดเร็วสุดๆ จนฟ้านเสียนเองก็ยังงงเลยนะคะ เขายังแบบพูดโม้ไปไม่ทันจบ โอ้น้องสาวของเขาก็สำเร็จบทเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นฟ้านเสียนก็มาหาหลินหวานเอ๋อในตอนกลางคืนค่ะ หลินหวานเอ๋อนั้นก็ได้พูดคุยกับเขานะคะ ได้ยินเรื่องราวที่แบบเขาได้ไป ทุบตีเหล่านายน้อยเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังแนะนำให้เขาว่าอย่าไปใส่ใจเลยนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม นางเองก็ยินดีนะคะ ที่จะแบบเป็นตัวกลางก็ได้นะ ไปช่วยคลี่คลายความสัมพันธ์ระหว่างฟ้านเสียนกับองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อ แต่ว่านะคะคำพูดของหลินหวานเอ๋อนั้นนะคะทำให้ฟ้านเสียนแบบมีความเอ๊ะเอ๊ะนะคะเอะใจขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าตนเองน่าจะคิดผิดว่าวิธีการแก้แค้นของเขานั้นจะมาจำกัดอยู่เพียงเท่านี้หรอ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการที่แบบเออต้องได้เข้าร่วมฉุนเหวยต่างหากที่แบบองค์ชายรองเสนอมาใหม่เนี่ยแหละมันเป็นวิธีสำคัญที่จะสร้างความยุ่งยากให้กับเขานะคะก็ทำให้ฟ้านเสียนมองแผนการของหลี่เฉิงเจ๋อได้ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะนี่เป็นวิธีการที่หลี่เฉิงเจ๋อจะใช้เพื่อตอบโต้เขานะคะเพราะว่าฉุนเหวยนั้นเป็นการจัดการสอบคัดเลือกสำหรับบัณฑิตนะคะผู้มีความรู้ทั่วใต้ล่าเลยพวกเขานั้นเรียนอย่างหนักนะคะและทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่ต้องการจะเปลี่ยนตัวพวกเขาเองซึ่งเปรียบเสมือนปลาคาร์ฟให้กลายไปเป็นมังกรถ้าสามารถจะสอบผ่านไอ้ฉุนเหวยนี่ไปได้ค่ะก็สามารถจะก้าวขึ้นสู่จุดนะคะสูงสุดในอนาคตแบบเป็นขุนนางอะไรได้นะคะหลินหวานเอ๋อก็เตือนฟ้านเสียนว่าให้ระวังตัวมากขึ้นนะอย่าไปตกหลุมพรางขององค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อหากฟ้านเสียนแพ้แล้วก็นางก็เต็มใจที่จะติดตามฟ้านเสียนไปทุกหนแห่งเลยเดินทางรอบใต้ล่าก็ได้จะไปไหนนางก็จะคือนางเตรียมการไว้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะนางไปด้วยแน่ๆค่ะนางก็แค่กำลังรอให้หลี่เฉิงเจ๋อนั้นดำเนินการนะคะไปจนถึงสุดนะขั้นสุดจากนั้นก็มีโมเมนต์หวานๆของพระเอกนางเอกนะคะคือหลินหวานเอ๋อนางก็แบบเตรียมตัวแต่งงานแหละและนางก็ตั้งใจมอบผ้าเช็ดหน้านะคะให้กับฟ้านเสียนค่ะโดยนางก็ปักเองนะคะด้วยมือของนางนางก็เรียนรู้ฝึกฝนอย่างหนักเลยนะคะในในการทำทักษะการเย็บปักถักร้อยแต่นางนั้นไม่เก่งด้านงานฝีมือของผู้หญิงนะคะก็ทำให้ลายปักที่นางตั้งใจจะปักนกหยวนหยางนั้นกลายเป็นเป็ดน้ำไปในสายตาฟ้านเสียนค่ะแต่อย่างไรก็ตามฟ้านเสียนก็รู้สึกประทับใจนะคะกับความจริงใจของหลินหวานเอ๋อมากๆเลยแล้วก็สัญญาว่าเนี่ยจะแสดงให้นางเห็นแบบถึงความรักของเขาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยหลังจากที่แบบพวกเขาแต่งงานกันนะคะหลินหวานเอ๋อของพวกเราก็ยิ้มค่ะและในตอนนี้แบบมันก็มีช่วงโมเมนต์หวานๆนะคะก็เหมือนกับก็กำลังคิดถึงเรื่องราวความสวยงามในใต้ล่าแห่งนี้นะคะ หลังจากแต่งงานกันประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เรื่องราวก็มาที่ว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึงนะคะ บัณฑิตค่ะ ผู้ที่จะสมัครเนี่ยก็เดินทางมาจากทั่วมุมโลกเลย มารวมตัวกันที่เมืองหลวง ทีนี้ที่โรงเตี๊ยมในเมืองหลวงเนี่ยก็เต็มไปด้วยเหล่าบัณฑิตนะคะ ซือซานหลี่นะคะ ซือฉานหลี่เนี่ยก็มาร่วมการสอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ แต่เขาต้องเผชิญกับปัญหาทุกรูปแบบเลยนะคะ เพื่อที่จะหาห้องพักสำหรับสี่คนค่ะ เพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีเงินเอาง่ายๆนะคะ นี่เจ้าของโรงเตี๊ยมก็มาพาไปตรวจสอบนะคะ โน่นนี่ แล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยซือฉานหลี่นะคะ เขาก็อยากจะแบบ อืม อยากได้เจอกับใครก็ได้อย่างผู้ตรวจสอบหรือคณะกรรมการผู้คุมสอบอะไรแบบเนี้ย เพราะเขาเองก็มันเหมือนกับ เอ่อ บัณฑิตทุกคนก็อยากจะได้รับการพูดคุยกับคนใหญ่ๆโตๆ เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสนะคะ ได้รับความใส่ใจในการตรวจข้อสอบอะไรประมาณนี้ค่ะจากนั้นนะคะ เรื่องค่ะก็ตัดมาเปิดตัวละครนะคะ ที่ชื่อว่าเหอจงเหวยค่ะ เหอจงเหวยนั้นต้องการที่จะแบบโอ้โหสอบให้ผ่านฉุนเหวยแล้วจะต้องได้เหรียญทองด้วยนะเพื่อนๆ คือแบบ <laughs> จะต้องสอบผ่านอะไรแบบนี้แล้วเขาไม่ต้องการจะแบบว่าใช้ความสามารถของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เขาก็เลยไปขอพบฟ้านเสียนค่ะ ทีนี้ไปขอให้ฟ้านเสียนนั้นรับเขาเป็นลูกศิษย์หน่อย ก็คือให้ฟ้านเสียนเป็นอาจารย์เขาหน่อย ฟ้านเสียนแล้วก็หวังชีเหนียนตอนนั้นอยู่ด้วยกันนะคะ ตกใจใหญ่เลยค่ะ ฟ้านเสียนนั้นก็ไม่อยากจะใกล้ชิดกับเหอจงเหวยนะคะ เขาและหวังชีเหนียนยังจำได้ว่าครั้งหนึ่ง ไอ้เจ้านี่แหละ ไอ้เหอจงเหวยเนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยกัวเป่าคุณนะคะ ในคดีความที่เคยมีมาก่อนในซีซั่นที่หนึ่งอะค่ะ ทีนี้เหอจงเหวยก็กังวลว่าฟ้านเสียนนั้นจะปฏิเสธเขานะคะ เขาถึงกับยอมคุกเข่าลงเพื่อขอร้องค่ะ ฟ้านเสียนตกใจมากถึงกับวิ่งถอยหนีห่างไปอย่างรวดเร็ว ประจวบเหมาะกับนะคะ มีคนมาส่งข่าวด่วนพอดี หวังชีเหนียนรับเอาไว้แล้วก็มารายงานข่าวสำคัญให้กับฟ้านเสียนได้รู้ว่ามีบัณฑิตผู้มาสมัครสอบที่ชื่อว่าซือฉานหลี่เนี่ยแหละเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวนะคะ จากเหตุการณ์แบบเผาเมืองที่ซือเจียนะคะ ซึ่งซือเจียเนี่ยเป็นเส้นทางสำคัญของการลักลอบขนส่งนะคะ สำหรับหลี่อินลุยแล้วก็องค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนะคะ เพื่อที่จะส่งสินค้าไปที่เอ่อที่เป่ยฉีอะค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ หลี่เฉิงเฉียนเนี่ยก็เลยส่งผู้คนไปเผาเมืองซือเจียนี่แหละให้เป็นเถ้าถ่านเลยค่ะจากนั้นนะคะก็โยนความผิดไปให้องค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนะคะ ฟ้านเสียนน่ะเขาก็บอกว่า อืม เขาก็คิดอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานเลยอะสิ แล้วข่าวลือที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ที่เป็นแบบฆาตกรผู้ที่ไปเผาไอ้เมืองซือเจียเนี่ยเป็นเป็นหลี่เฉิงเจ๋อองค์ชายรองนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นหลี่เฉิงเฉียน ซึ่งฟ้านเสียนของพวกเราก็มีความฉลาดนะ เพียงแต่ว่าเขายังหาหลักฐานไม่ได้นะคะ ทีนี้ภาพก็ตัดไปที่องค์ชายรองกับเซี่ยปี้อันทันทีค่ะ เซี่ยปี้อันนั้นก็คุยกับองค์ชายรองว่าได้ยินมาว่าซือฉานหลี่เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในเมืองซือเจียเนี่ยมานะ มาที่เมืองหลวง พวกเราต้องตามไปฆ่าเขาเพื่อปิดปากไหมองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อก็มองแรงเลยนะคะ <laughs> ปฏิเสธเซี่ยปี้อันว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ได้เป็นคนไปจุดไฟเผาเมืองซือเจีย และเขาเองก็ต้องการจะรู้ด้วยว่าใครเป็นคนที่แบบเป็นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการเผาเมืองนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดจบตอนที่สิบหกที่ตรงนี้ละค่ะ ก็ทำให้คนที่ดูละครก็รู้ว่าองค์ชายรองนั้นไม่ได้เป็นคนเผาเมืองซือเจียตามข่าวลือจริงๆนะคะ พวกเราก็คงรู้แหละต้องเป็นหลี่เฉิงเฉียนเนาะ เพราะว่าทางด้านฟ้านเสียนเองก็สงสัยไว้อยู่แล้วนะคะจากนั้นเข้าสู่ตอนที่สิบเจ็ดค่ะ เมื่อหวังชีเหนียนนั้นรู้ว่าซือฉานหลี่นั้นพักที่โรงเตี๊ยมถงฝูนะคะ เขาจึงขอให้เติ้งจื่อยั่วค่ะ คนเดิมอีกแล้วนะคะ พาคนไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อไปปกป้องคอยคุ้มครองชีวิตของซือฉานหลี่เอาไว้ โดยกลัวว่าเขานั้นจะโดนฆ่าปิดปากตายไปเงียบๆค่ะจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ไอ้นายเหอจงเหวยอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาไม่สามารถทำให้ฟ้านเสียนใจอ่อนรับเขาเป็นลูกศิษย์ได้แล้วก็ช่วยเขาเรื่องการสอบได้อะนะคะ แม้ว่าเขานั้นจะคุกเข่าต่อหน้าท่านฟ้านเสียนแล้วก็ตามเนี่ย เขาก็อยากให้ฟ้านเสียนรับเขาเป็นศิษย์แต่เขาก็ถูกปฏิเสธ เขาก็บ่นเป็นหมีกินผึ้งมาตลอดทางเลยนะคะ ประมาณว่าถึงแม้จะต้องกระทำการอันไร้ยางอายเนี่ย อย่างเช่นแบบให้ฟ้านเสียนมาเป็นพ่อทูลหัวของเขาเนี่ย เขาก็ยอมนะ เพื่อการสอบครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขานั้นต้องการจะได้รับชื่อเสียงในการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ของชุนเหวยเนี่ยแหละค่ะ เขาทำได้ดีขนาดนี้แล้วยังจะมารังเกียจเขาอีกแล้วก็บังคับไล่เขาออกมาอีกนะคะ ก็เป็นการบ่นของเหอจงเหวย จากนั้นทางด้านฟ้านเสียนค่ะ ก็พาหวังชีเหนียนไปที่โรงเตี๊ยมถงฝู เพื่อไปตามหาตัวของซือฉานหลี่นะคะเติ้งจี่ยั่วนั้นก็เข้ามารายงานรายละเอียดทุกการเคลื่อนไหวของซือฉานหลี่ แล้วก็ยังสอบถามเกี่ยวกับแบบผู้สมัครอีกสามคนค่ะ ที่อยู่ในห้องเดียวกันกับไอ้ซือฉานหลี่ด้วยนะคะ ก็สามคนนั้นได้แก่บัณฑิตหยางว่านหลี่ บัณฑิตเฉิงเจียหลิน แล้วก็บัณฑิตโหจี้ฉางนะคะ พักในห้องเดียวกันก็รวมเป็นว่าห้องนั้นพักกันสี่คนนี้ตอนนี้ฟ้านเสียนก็อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเออสถานที่สอบอะสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ กระบวนการตอนนี้คือต้องสร้างกำแพงขึ้นไปให้มันสูงๆนั่นเอง เพื่อแบบว่าป้องกันให้สถานที่สอบเป็นสถานที่ปลอดภัยไม่ให้ใครแบบแอบใช้วิชาตัวเบาไปเอาข้อสอบอะไรได้นะคะ ดังนั้นฟ้านเสียนจึงพาหวังชีเหนียนแล้วก็เติ้งจื่อเย่เนี่ยไปที่สถานที่ที่เขากำลังเตรียมการอยู่นะคะ ทีนี้ที่นั่นค่ะก็มีท่านกัวเจิ้งนะคะ ซึ่งเป็นขุนนางเป็นระดับรัฐมนตรีกระทรวงพิธีการค่ะ มอบหมายให้ผู้ที่เป็นบัณฑิตนะคะทำการเข้าสอบเนี่ยมาซ่อมแซมกำแพง เพื่อเปิดโอกาสให้บัณฑิตผู้ยากจนนะคะสามารถจะหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายบางส่วนในเมืองหลวงได้นะคะทีนี้ขุนนางกัวเจิ้งคนนี้เขาก็ว่างทั้งวันค่ะ สิ่งที่เขาทำนั้นก็เช่นนะคะ ที่เห็นก็คือทำท่าแบกเสาทั้งวันเพื่อให้จิตรกรนั้นวาดภาพเหมือนของเขาว่าเขาเนี่ยโอ้โหทำงานหนักโคตรๆเลยนะคะ จากนั้นก็กลับไปนั่งพักจิบชาสบายๆค่ะ ฟ้านเสียนของพวกเรานั้นนะคะ ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแกล้งทำเป็นเหมือนบัณฑิตผู้มาเข้าสอบ แล้วก็ต้องการจะมาทำงานนะคะ เขาก็ริเริ่มทักทายสื่อฉานลี่แล้วก็แนะนำเอ่อให้ให้รู้จักกับโห จื่อฉางนะคะซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่รู้จักกับซือฉานลี่อยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้นะคะพอได้รู้จักกันแล้วเนี่ยทางด้านของคนที่ชื่อโหจื่อฉางเนี่ยก็บอกกับฟ้านเสียนว่าเออเนี่ยเนี่ยรู้สึกว่าคุณภาพของอิฐที่เอามาใช้ในการก่อสร้างเนี่ยมันแย่มากเลยมันไม่แข็งแรงและทนทานเท่ากับอิฐชนิดเก่าเลยนะทีนี้คนที่ชื่อว่าหยางว่านลี่นั้นก็ยังค้นพบว่าเอออิฐเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะแล้วก็มีการเคาะกันเนาะเป้ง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 เปรียบเทียบกันนะคะระหว่างอิฐสองชนิดนี้จากนั้นเขาก็บอกว่าคนที่ชื่อหยางว่านหลี่บอกว่าข้าจะต้องไปไปรายงานใต้เท้าฟ้านเสียนเพื่อจะได้รายงานถึงถึงเรื่องนี้ว่าใช้ของด้อยคุณภาพนะคะฟ้านเสียนซึ่งอยู่ตรงนั้นเขาก็อื้อ <laughs> แต่เขายังไม่เปิดเผยตัวนะคะว่าเขานี่แหละคือใต้เท้าฟ้านเสียนค่ะนี้ฟ้านเสียนก็แนะนำให้หยางว่านหลี่นั้นให้มองภาพกว้างเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปรายงานเลย วางสถานการณ์โดยรวมเนี่ยเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดอนาคตของตนเองเพราะเรื่องนี้ก็ทำให้หยางว่านหลี่นั้นก็ต้องจากไปด้วยความโกรธเพราะว่าเขามีความรู้สึกแบบอืมมันแบบยอมไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะทุจริตทุจริตอ่ะทีนี้ต่อมาก็ถึงฉากที่โหจื่อฉางแล้วก็สื่อชาหลี่ก็เปิดเผยกับฟ้านเสียนว่าผู้สมัครทุกคนที่มาที่นี่เพื่อทำงานนะจะต้องเนี่ยมามาบันทึกชื่อไว้ที่นี่ค่ะพวกเขาก็เหมือนจะพาฟ้านเสียนมาบันทึกไว้นะคะทีนี้ทางด้านของบัณฑิตทุกคนนะคะก็ต้องการจะสร้างความประทับใจให้กับท่านขุนนางกัวเจิงนี่แหละเพราะว่าถ้าหากพวกเขานั้นได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักกับท่านขุนนางกัวเจิงได้แล้วก็เอกสารการสอบของพวกเขานั้นจะได้รับการตรวจสอบอย่างใส่ใจเป็นอันดับแรกๆค่ะซึ่งนะคะโหจือเฉิงนั้นก็เล่าเรื่องราวนี้ด้วยน้ำเสียงที่มีความคลุมเครือที่ทุกคนที่ทุกคนฟังก็รู้ว่ามันมันต้องคอร์รัปชันแน่ๆอะไรประมาณนี้นะคะนี้จากคำบอกเล่านะคะของบัณฑิตยากจนทั้งสองเนี่ยก็คือประมาณว่าขุนนางเจ้าหน้าที่ระดับสูงในราชสำนักแล้วก็รวมทั้งคนของราชวงศ์ด้วยนะคะรวมทั้งสำนักศึกษาหลวงเนี่ยต่างๆก็จะมาแนะนำนะคะนักเรียนของตนเองหรือว่าคนของพวกเขาเองนี่แหละเอออย่างน้อยเนี่ยต้องมีสถาบันละสามคนหรือว่าขุนนางหนึ่งก็เสนอชื่อมาสามคนอะไรแบบเนี้ยก็จะมีผู้สมัครที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วก็มีอำนาจเท่านั้นที่สามารถจะผ่านการสอบนี้ไปได้นะคะแต่สำหรับพวกเขาแล้วซึ่งเป็นบัณฑิตจนๆเนี่ยก็จะเหลือเพียงไม่กี่ที่นั่งแต่พวกเขามีกันประมาณแบบหลายพันคนนะคะก็บัณฑิตยากจนเป็นเพียงแค่ของตกแต่งเท่านั้นสำหรับการสอบในครั้งนี้ก็คือเหมือนกับว่าภายภายนอกนะคะภายนอกก็คือรับหมดเออใครอยากจะมาแสดงความสามารถมาสอบก็มาหมดแต่ว่าตำแหน่งมันมีการล็อกเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะนี่ฟ้านเสียนก็ได้รู้ข้อมูลนะคะเยอะแยะเลยแล้วก็รู้เรื่องราวภายในเนี่ยแบบเนี้ยของฉุนเหวยเรียบร้อยค่ะจากปากของโหจือเฉิงกับหยางว่านหลี่รวมทั้งสื่อฉานหลี่แล้วเขาก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันนะคะเขาก็แบบเพิ่งเพิ่งได้รับรู้ไงเพิ่งรับตำแหน่ง <laughs> นี่เขาก็ได้เข้าไปหาขุนนางกั้วเฉิงคนนี้แหละเพื่อจะไป พูดคุยนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ไอ้วัสดุคุณภาพต่ำที่เอามาใช้ในการก่อสร้างในครั้งนี้ค่ะซึ่งนะคะขุนนางกั้วเฉิงนั้นก็สาบานว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่โคตรจะซื่อสัตย์เลยเพราะฉะนั้นพวกไม้พวกวัสดุแทนที่และหินทั้งหมดเนี่ยแหมเอามาแบบแบบถูกต้องหมดเลยมีการจดบันทึกเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้ในโกดังของกระทรวงกิจการภายในค่ะท่านกัวเจิ้งก็ได้นำรายชื่อของผู้สมัครที่เป็นบัณฑิตที่มาทำงานที่เนี่ยเอามาเอามาโชว์ให้กับฟ้านเสียนได้ดูด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นการขั้นตอนการจัดเตรียมห้องสอบแล้วก็ยืนยันว่าเนี่ยพวกเขาทั้งหมดเนี่ยนะก็คือเป็นการกระทำแบบเหมือนคือตัวเขาเองอะกัวเฉิงประมาณจะบอกว่าเขาอะเป็นผู้ที่ให้โอกาส กับการหารายได้นะคะสนับสนุนผู้สมัครทุกคนแล้วก็ต้องการที่จะให้แบบผู้สมัครทุกคนนั้นได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ความยุติธรรมสุดๆเลยในการสอบอันนี้ก็เป็นการรายงานคำพูดของกัวกัวเจิ้งนะคะขุนนางผู้นี้ค่ะในเวลาต่อมาฟ้านเสียนนั้นกำลังเดินอยู่บนถนนแล้วก็เห็นบัณฑิตผู้สมัครที่ไม่ได้แบบมีที่พักอยู่ในโรงเตี๊ยมนะคะก็มานั่งอยู่ที่พื้นถนนเต็มไปหมดค่ะก็พวกเขาเหล่านั้นก็กำลังค้ำเค้งอ่านหนังสือกันอย่างหนักเลยนะคะฟานเสียนเห็นแล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกแบบโอ้โหคนทุกคนที่มาตั้งใจมากๆเลยแต่ว่ารู้สึกว่าจะตกเป็นเหยื่อนะคะกับการสอบฉุนเหวยเนี่ยแหละค่ะในขณะเดียวกันนะคะทางด้านองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อก็ขอให้เซียปี้อันนะคะส่งคนไปคอยติดตามฟานเสียนเอาไว้นะคะทีนี้เซียปี้อันก็มารายงานหลี่เฉิงเจ๋อว่าไม่พบความผิดปกติใดๆของฟานเสียนเลยแต่หลี่เฉิงเจ๋อเขาก็ไม่เชื่อค่ะว่าฟานเสียนนั้นจะไม่ทำอะไรเลยนะคะแต่ตัวเขาเองตอนนี้มันออกไปไหนไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกให้เซียปี้อันส่งคนไปติดตามสื่อฉานหลี่เอาไว้นะคะจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ฟานเสียนของพวกเราค่ะเขากำลังจะเข้าบ้านนะคะแต่ก็เห็นจากระยะไกลเลยว่าโอ้โหมีคนจำนวนมากมาออกันอยู่นอกประตูคฤหาสน์ตระกูลฟานของเขาค่ะเขาและหวังชีเหนียนก็เลยต้องรีบลงจากรถก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะจากนั้นก็เอ๊ะในนั้นก็มีฉินฉีอู่อยู่ด้วยก็สวมชุดแบบไม่ใช่ชุดข้าราชการนะคะวันนี้ท่านฉินมาชุดลำลองค่ะฟานเสียนก็ดึงหวังชีเหนียนให้หลบนะคะซ่อนตัวก่อนแล้วก็ฟานเสียนก็เดาถูกอีกแล้วว่าจุดประสงค์ของไอ้พวกขุนนางเหล่านี้ที่มาในตอนนี้ก็คือจะมาฝากคนในการเข้าสอบนั่นเอง <laughs> มาฝากเด็กเพื่อนๆมาฝากเด็กตอนนี้บรรยากาศของคฤหาสน์ตระกูลฟานคือหัวบันไดบ้านไม่แห้งนะคะแม้แต่องค์รัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนเองนะคะก็นำคนของเขาเนี่ยเข้าไปในคฤหาสน์ตระกูลฟานมีของขวัญอะไรนะคะเต็มไปด้วยมากคือเอาไปด้วยมากมายเลยค่ะนี้ <laughs> จะไปหาฟานเสียนนะคะโดยคนในบ้านก็ได้กราบทูลว่าเออฟานเสียนไม่ได้อยู่ที่บ้านนะแต่ว่ารัชทายาทนั้นก็แบบยังคงเดินอยู่ที่ในสวนแล้วก็หันไปมองเห็นแบบกังหันน้ำนะคะหลี่เฉิงเฉียนสนใจกังหันน้ำนั่นแหละค่ะที่แบบเออฟานเสียนพัฒนาขึ้นมามากเลยก็เข้าไปเล่นกับมันอย่างอยากรู้อยากเห็นนะคะแต่ค่ะหยิบจับอะไรตรงไหนนะคะก็มันก็พังตรงนั้นเลย สำหรับท่านรัชทายาทนะคะเป็นเวลาพอดีกับที่ฟ้านเสียนของพวกเราค่ะก็แอบหลบกลับเข้ามาในบ้านได้สำเร็จก็มาเห็นรัชทายาทอยู่ริมสระน้ำพร้อมสภาพพังๆของกังหันน้ำของเขานะคะรัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนก็เอ่ยขอโทษอย่างละอายใจเล็กน้อยเกี่ยวกับไอ้สภาพของกังหันน้ำนั่นแหละค่ะจากนั้นเขาก็หยิบรายชื่อลูกศิษย์ออกมานะคะลูกแบบรายชื่อคนของเขาน่ะแล้วก็ขอให้ฟ้านเสียนช่วยหน่อยนะนี่นี่ช่วยให้เนี่ยคนตามรายชื่อพวกนี้สอบ สอบผ่านนะคะฟ้านเสียนก็แบบโอ้โหฝืนยิ้มแบบฝืดเฟือนอะไรประมาณนี้อยู่ในสภาพที่ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะจากนั้นทางด้านพ่อตาค่ะคือท่านหลินรั่วฝูก็ส่งคนให้ไปเรียกฟ้านเสียนนั้นมาพบหน่อยจากนั้นเขาก็ขอให้ฟ้านเสียนช่วยดึงเคราของเขาออกแล้วก็ช่วยต้าเป่านะคะช่วยเลือกผลไม้อะไรแบบเนี้ยฟ้านเสียนนั้นก็ทำทุกอย่างแหละค่ะตามที่พ่อตาบอกนะคะแต่เขานั้นก็มีความงุนงงเหมือนกันจนกระทั่งหลินลั่วฝูก็เลยเอ่ยปากเตือนฟ้านเสียนนะคะให้ระวังเรื่องการเนี่ยแหละการคุมสอบไอ้ฉุนเหวยในฤดูใบไม้ผลินี้ไม่เช่นนั้นเขานั้นจะตกอยู่ในหายนะแน่ๆหลินลั่วฝูนั้นก็ขอให้ที่ปรึกษาทางการทหารของเขานะคะก็คือหยวนหงเต้านั้นไปคัดเลือกแล้วก็กองรายชื่อผู้สมัครค่ะที่คฤหาสน์ตระกูลฟ้านได้รับมาอย่างเคร่งครัดเลยนะคะและในที่สุดเนี่ยก็เลือกมาได้ประมาณ สองสาม คนประมาณว่าจะให้ฟ้านเสียนนั้นนั้นใส่ใจแล้วก็ดูไว้ว่าเออถ้าหน่วยก้านดีก็คือรับไว้เนาะเป็นคนของฟ้านเสียนไว้ช่วยงานอะไรแบบนี้นะคะก็จบในฉากที่ทางด้านท่านพ่อตาหลินลั่วฝูนั้นยื่นกระดาษรายชื่อให้กับฟ้านเสียนนี่แหละค่ะก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระของตอนที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดนะคะของซีซั่นสองหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะหวานลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะเรื่องราวก็มีความเคร่งเครียดเนาะแต่ก็ยังดีที่บทละครพยายามจะแทรกบทพูดที่มันตลกตลกเข้าไปนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ